อันนี้88นะครับเด้อเนี่ย 99 คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางต่องวดรัฐบาลไทยของ แม่ครัวปู่ดำแสนสิริจันทนาคราชนะครับงวดที่แล้วจุดขอปู่ได้900นะครับออก00อีหลีนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ยิ่งข่าวว่าแม่ถือจนบ่ได้เงินนะครับผมโอ้โห ถ้าระดับถือบ่ได้เงินนี่ต้อง น่าจะเยอะน่าจะเยอะนะครับผม มื้อนี้คุณแม่ก็จะอาบน้ำให้ปู่นะครับอาบน้ำให้ปู่ นะครับอาบน้ำอบน้ำหอมนะครับตอนนี้ก็กำลัง ล้างคราบนะครับคราบฝุ่นคราบหยังออกจากปู่ก่อนนะครับผม หลังจากที่ ล้างฐานให้ปู่พุทธชงแล้วก็ปู่ ศรีสุโธนะครับผม ล้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ไปล้างให้ปู่ดำนะครับล้างเสร็จแล้วเราก็จะ พนเนินยังก็สงน้ำอบน้ำหอมนะครับอาบน้ำอบน้ำหอมนะครับงวดนี้ขอ3ตัว นะครับผมก็จะเป็นชุดไหว้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูชุดไหว้นะครับผม เดี๋ยวค่อยดูชุดไหว้นะครับผม ไปครับผมไปเบิ้งชุดไหว้กันนะครับผมก็จะมี หมากพลูบุหรี่นะครับผมผลไม้นะครับอันนี้ก็เป็นน้ำอบน้ำหอมนะครับผม เพื่อจะอาบน้ำให้ปู่นะครับพวงมาลัยโอ้โหเห็นขึ้นนี้ เต็มองค์ปู่เลยนะครับผมเอาลุ้นน้ำกันนะครับว่าวันนี้ แม่ครัวจะได้ตัวใดครับผม
แต่เลี้ยตัวปากค่ะลูก
นับกล้วยแค่นี้ซื้อ500มื้อแลง
ไปเปิดน้ำเปล่าเห็นไหม เปิดน้ำเปล่ามันเห็นไหม
เออจันการบอกคือกันมันมาในลูก
พ่อ
คนละพันมันบอกกันที่ห้อง
พ่อ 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 ไปเปิดน้ำมันนี่ไหน
บอกลุงกรนะบอกลุงกรเปิดให้ โอ้ดีค่ะขอโทษ
ไปเปิดน้ำเห็นไหม
ลูกว่ามาซื้อเลขแล้วปูแต่ว่าไปบอกรอดที่บอกเจ้าของบ้านเขาซื้อดอก
ไปเปิดน้ำเห็นไหม
โอ้โอ้โอ้
ให้เปิดน้ำมาก่อนได้ไหม
มีไปหาปูดำ
ไปหดปูดำ หดแล้วนี่ลูกอาบแล้ว
ผู้ที่เป็นวัด ผู้ที่ไข่แดด
อันเกี่ยว ลกเพิ่นเหรียญเงินสำหรับ
พ่อก็ไม่จ่ายสองครั้งนึงยังไม่ได้จ่ายหลาย
เจ้าดีแบบนี้ โอ้ยเป็นผู้งามค่ะที่อาบน้ำแล้ว จะลูกฟังแล้วลูกเอ้ยที่ออกมาน้ำลูก เออคือ ของทุนเขาสิร่ำด้วยให้ด้วยเดือนหน้าเด้อ สิด้วยกับชารวย
แม่พ่อขึ้นไป
เดี๋ยว
อาบ
ไปอาบน้ำให้ปูเถอะนะ ไป เขาเรียกว่าสมเด็จโศกนั่นน่ะ
แล้ว
สามตัวตรงๆเขาปั้นลูกแม่ ให้แม่ลูกเขาปั้นมาแน่
เอารูปเห็นรูปเดียวนี่
เจ้า เออลูกแก้วน่ะ
เราไม่เคยเห็น
ลูกให้แม่ลูกสามตัว เอาห้าน้อยดู เห็นบ่
พ่อผมไม่ได้ไปอาบ
เขาปั้นเห็นบ่
ว่าไปหาน้ำ
เอาห้าน้อยให้แม่ลูกหายแม่ได้ไหมลูก
ตรง ตรง วัน
ไปอาบน้ำปูน้ำ
ปิดไปเลยใช่ไหมค่ะ
อาบอยู่อาบอยู่เดี๋ยวเอาบนหัวให้พ่อก่อนบนหัวยายขึ้นไม่ได้
โอ้ยมีทั้งลูกชายมีทั้งหลานเถอะเนาะ ไปเข้าไปอาบน้ำ
พ่อเอาน้ำลอยหัวมันถือก่อน
แม่อาบน้ำกับ
โอ้หลานใจใช่ไหม
ห้าน้อยให้แม่นะเด้อ
โอ้ อาบน้ำแล้ว
ต้องเอาต้องเอาต้องเอา
โอ้
ห้าน้อยให้แม่ก่อน วางเด้อเวลาแล้วมั้ง
ครับผมหลังจากที่อาบน้ำให้ปู่เสร็จนะครับ ผมก็จะได้ ของมาลัยนะครับ ผม3พวงนะครับ ผมคุณแม่หรือว่า แม่ครัวปู่ดำนะครับ ก็ร้อยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือ เอาคืนด้านบนนะครับ ผม FC ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับ ผม ไปครับผมของพวงมาลัย ของใส่ข้อปูเลยนะครับผม สำหรับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ได้โชคกับปู่นะครับปู่ให้แม่ครัว900นะครับผมแม่ครัวก็ถึกจนบ่ได้เงินนะครับโอ้โหเสียดายมาก เอาฝากไว้ก่อนนะครับงวดที่จะถึงนี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายน2567นะครับขอให้ แม่ครัวได้3ตัวตรงๆนะครับผมขอให้ได้เงินแสนเงินล้านนะครับแล้วก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับผมที่เห็นคลิปนี้นะครับผม ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผมมีทรัพย์สมบัติมีสติปัญญา นะครับผมหากคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับผม FC รับชมอยู่จังหวัดอะไรฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับลุ้นด้วยกัน สำหรับรัฐบาลไทยของ แม่ครัวนะครับจะจุดธูปเสียงทายนะครับผม ลุ้นด้วยกันว่าจะตรงกับเลขขันเนี่ยก็เพิ่นขันบักเบงบ่ครับผม ลุ้นด้วยกันได้ยินข่าวๆคุยกันแม่ครัวกับน้องแม่ครัวว่า เลขมีเลขอยู่ในขันบักเบงนะครับผม เลขอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันเดี๋ยวตอนนี้เพิ่นกำลัง เคลียร์ของเก็บของมานะครับผม ให้เดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับเมื่อนี้ก็วันเนี่ยก็เพิ่นนั้นวันออกพรรษานะครับก็สิมีเสียงประทัดเสียงบังกะโพกดังแหน่จักหน่อยตึมๆตำๆนะครับผมเป็นวันออกพรรษานะครับจุดถวายปู่ นะครับตอนเย็นลุ้นด้วยกัน แอดก้าหรือว่าแอดจะจุด ถวายปู่คือประทัด 1,000 นัดนะครับเดี๋ยวแอดสิบนปู่ก่อนว่า แอดจะงวดนี้จะเอาเลขหางประทัดหรือว่าจะเอาเลข หยดน้ำมนต์นะครับไม่แน่ แอดอาจจะเอาเป็นหลักของขันน้ำมนต์ก็ได้เพราะว่าขันน้ำมนต์มันเข้ามา2งวดแล้วนะครับถ้าเราดูก็จะเข้า2งวดนะครับผม แล้วก็เลขหางประทัดเป็นตัวประกอบถ้าตัวไหนที่มาชนกันหมายถึงว่า หางประทัดมี1ขันน้ำมนต์มี1เราก็เอา1เด่นเราก็จับได้ง่ายนะครับเนาะยังไงเราก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับเด้อทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมFC ท่านใดที่มักชอบก็ลองเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับขอให้ได้โชคใหญ่ นะครับผมรางวัลที่1ถึงรางวัลที่5นะครับผม เลขรางเอียงก็มีหลายรางวัลนะครับลอตเตอรี่ท่านให้หลายรางวัลมากเลย นะครับผม ตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหงามครับงวดที่แล้วได้พวงหนึ่ง งวดนี้ได้3พวงใหญ่ๆเลยนะครับผม ไม่แน่งวดนี้เราอาจจะได้โชคนะครับผม3ตัวตรงๆรางวัลที่1นะครับผม ลุ้นด้วยกันนะครับผม ต่อไปก็จะ นำผลไม้นะครับผลไม้ มา ไหว้ปู่แล้วก็จุดธูปขอโชคขอลาภ
มันหกบ่ได้
ก็เห็นบักกุ้งแล้ว
โอ้ยเขาเห็นกระโดดกระดีเราเรียนอันใหม่เอ้ยโอ้ยอันตัวเอ้ย
เว้ย
ก็จะไปคุ้มใดก็คือคุ้มนั่นตัว
เอาเข้าหาไว้องค์นี้ เอาแปลนหาไว้องค์นั้น บ่บี
ครับ
เอาเข้าหาไว้องค์นี้เอาแปลนหาไว้องค์นั้น
โอ้โอ้โอ้อาต่อ
หืม อันนี้คือว่า9585ผมเบิ่งนำนะ
เอานี่ดิ เออ ตัวนี้คันหา
อ๋อนี่ขันห้า
ตัวนี้เพิ่นเห็นเพิ่นเขียนไว้เลขเก้า
เอาเพื่อนนำ
เลขเก้า
แม่น
เลขเก้า95
ได้เอาก็ได้ตีเก้าหา
อันนี้85
องค์พุ่นองค์ผู้ชง ผู้ชง
อ๋อเพิ่นเขียนมาตั้งแต่
แม่นเพิ่นเขียนมาตั้งแต่อัน สื่อเพิ่นมาพุ่นละ
สายพันธุ์
บ่แม่นลำดับมันบ่หรือจังใด
บ่แม่น598บ่เนาะ
ย่านอยู่
ถ้าเบิ่งเลขธูปถ้าเบิ่งเลขธูปนะครับ
โอ้ยไปตัวกันอะไรคันเดียวนึกว่าตัวลูกตัวต่ออะไรเนี่ย
อันนี้ 99 อ๋อเพิ่นเขียนไว้ขันห้าขันเก้าขันแปด เดี๋ยวรอเลขธูปนะครับเดี๋ยวรอเลขธูปเสี่ยงทายของ แม่ครัวปู่ดำนะครับผม โอ้หอมห่วยๆเลย
หอมอาบน้ำให้ปู่เด้อมื้อนี้เด้อ
ฟ้าดา ฟ้าดาฟ้ากงเป็นกรุงราชสตรี
โอ้ย เลขข้าม
อันนี้ 88
ใส่ เข้าไว้
อันนี้88อันนู้น99 อ๋อ
เอาเหรอ
นี่88ขันแปดอันนี้คือขันแปด สิมีขันห้าขันแปดขันเก้า อ๋ออันนี้88นี่ครับเด้อเนี่ย
ย่ำสิบ่หยอน่ะอยู่น้ำไผ ก็บ่หยออันย่ำหยอหยออยู่น้ำไผก็บ่เศร้า
88 99 89ครับผมหลังจากที่ เตรียมชุดไหว้เสร็จแล้วนะครับผมก็จะได้จุดธูปจุดเทียน อุทิศบุญให้กับปู่พญานาคนะครับผมแล้วก็จะขอโชคขอลาภนะครับผมเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับว่า แม่ครัวนะครับจะขอ ได้3ตัวหรือว่า2ตัวอีกนะครับผมก็ที่แล้วเนี่ยก็โอ้โห สุดจริงๆขอรอบเดียวจบเลยขอรอบเดียวคือแบบเป๊ะเลยนะครับผม บ่หลายใหญ่ห้างบ่ออกหลายคลิปแล้วออกคลิปเดียวเลย นะครับรอดุนมือออกเลยนะครับมื้อนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผม แต่ยังไงแต่จังใดแอดก็สิถามความฝันอยู่เพราะว่างวดที่แล้วนี่ คุณแม่เพิ่นฝันเห็นแอด นะครับผม เสียดายเลยแอดใหม่ ฝันเห็น คนตายมาสั่งลาโอ้โหอายุ25 26นะครับโอ้โห เกือบได้อีกเกือบได้อีกเอาละผ่านไปแล้วนะครับผมอ่ะ จุดขอแล้วนะครับผมเดี๋ยวรุ้นด้วยกันนะครับผม จุดปุ๊บลมก็เริ่มมา แดดก็เริ่มอ่อนนะครับผม IFC ท่านไหนอยากอธิษฐานก็อธิษฐานผ่าน แอดได้เลยนะครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับด้านหน้าที่เห็นนะครับเหมือนเกาะคำชะโนดเลยนะครับเป็นเกาะ เป็นป่าใหม่เหลืออยู่ที่เหลือหมองเดียวนี่แหละครับผมแถวนี้ <laughs> ที่เหลือนี่เป็นป่าอ้อยหมดแล้วนะครับผม สาธุสาธุสาธุนะครับผม IFC ท่านผู้ชมอยู่จังหวัดอะไรฝากคอมเมนต์กันที่ใต้คลิปเลยนะครับผมอันนี้คือเสียงแอดภาคเอาเด้อครับเด้อนะครับตอนที่ไปอธิษฐานก็ อธิษฐานนะครับผม FC ท่านไหนที่ถามเข้ามาเยอะนะครับถามแอดเข้ามาว่า จุดธูปจักดอกนะครับไหว้ปู่พญานาคนะครับจุด9ดอกก็ได้นะครับผมจุด16ดอกก็ดีนะครับผม จุดขอกล่าวเลยนะครับผมเริ่มแรกนี้ไม่ต้องเว่ายังหลายอย่างหลายแนวนะครับผม ตั้งนะโมขึ้น3จบแล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลข้าพเจ้าได้เฮ็ดบุญตรงนั้นเฮ็ดบุญตรงนี้ ข้าพเจ้านายนั้นนายนี้ขออุทิศส่วนบุญให้กับปู่พญานาคองค์ที่ข้าพเจ้าได้ กราบไหว้บูชาสักการะอยู่บ้านเลขที่นั้นเลขที่นี้บอกให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ อุทิศเสร็จแล้วก็ ขอ ให้ปู่เมตตาประทานพรให้ข้าพเจ้านายนั้นนายนี้พร้อมครอบครัว ได้รับโชครับลาภนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับผมนั่นแหละ นี่แหละคือคำขอคำเว้านะครับเราไม่มีอะไรมากมายบ่มีวิธีนี้ต่ออย่างขอ ปากเข้านะครับผม พูดดีเราก็ได้ดีนะครับเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าพูดดีมีสีแก่ปากพูดมากปากเป็นสีเพิ่นว่า <laughs> นะครับผมเอา FC ก็ลองขอเบิ่งเด้อครับเด้อนะครับผมเป็นความเชื่อแต่ก็ แอดเชื่อและแอดศรัทธาแอดก็ค่อยๆได้นะครับไม่เคยถูกหวยบ่อยแบบนี้ก็ถูก ไม่เคยถูกทุกงวดก็ถูกนะครับผมนี่แหละ มันก็เหนือธรรมชาติอยู่เนาะแนวที่เราไปเห็นนะครับผม สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเนาะขนาดลมแดดเราก็ยังจับต้องบ่ได้นะครับผมแต่มันก็มีจริง นะครับเนาะเอาสำหรับแนวทางลุ้นๆด้วยกันตอนนี้แม่ครัวก็ จุดธูปบอกกล่าวปู่แล้วนะครับผม สำหรับจุดธูปนะครับก็จะมาจุดกับปู่พุทธชงกับปู่ ศรีสุโธก่อนแล้วค่อยไปจุดขอ ปู่ดำนะครับเพราะว่าปู่พุทธชงนี่มา ก่อน ทุกองค์เลยนะครับผม เป็นองค์ปฐมก็ว่าได้นะครับผมองค์ที่เข้ามาแรกแรกแรกเริ่มเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อันนี้คือน้องแม่ครัวจะจุดขอประจำวันและก็ตำลาวนะครับผม ของแม่ครัวนี่คือรัฐบาลไทยนะครับผม อุ้ยแดด
แดดเมื่อนั้น
เมื่อกี้เป็นบดๆมาแล้วเด้
เมื่อนั้น
คือแดดออกมาอีก
เมื่อนั้นกระแดดไม่เสีย
โอ้ยแดดออกเลขออกเอ้า อ๋อแปลว่า
อันนั้นของเพิ่นห้าน้อยเด้อ
ฮานอยอันนี้ฮานอยนะครับผม นี่รุ่นตัวนี้รุ่นตัวนี้
นี่ตัวนี้ค่ะ
รุ่นกับแม่ครัวปู่ดำนะครับผมอันนี้น้องสาวนะครับ
ติดไปนี่
พระท่านติดครับ รัฐบาลไทยนะครับผมออกปุ๊บจุดปั๊บนะครับขอปุ๊บปั๊บเลยนะครับผม
ติดแล้วก็เนาะ
ครับแม่เสียบไว้เรื่องอะไรเดี๋ยวมันจะดับอีกครึ่งวัดก่อน ครับเสียบไว้เนี่ยอันนี้คือรัฐบาลไทยนะครับผม
อันนี้รัฐบาลไทยนะคะ
รัฐบาลไทยของแม่ครัวปู่ดำนะครับผม ลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะออกมาจักโตนะครับผม วันนี้ได้2ชุดนะครับคือน้องสาว แม่ครัวจุดขอประจำวันนะครับ แม่ครัวจุดขอรัฐบาลไทยนะครับถ้าตกไปครับผมไปรุ่น รัฐบาลไทยแม่ครัวนะครับไม่ต้องรอช้านะครับจุดเลย
606โอ้ยครับ ตัวนี้ 606ตัวนั้น้ 990
606มาอีกแล ววันนี้นี่ ออกแต่ตัวเก่าผู้ใดสิซื้อน้ำวันที่นี่
606ตัวหัน990
606ด้านบน99เลยครับ99 99ระวังนะครับผมเนี่ย
ไปเบิ่งตัวนั้น
มีแค่ชุดเดียวอันนี้เอา990
ไปเบิ่งตัวนั้น ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันแต่กลับหัวเหมือนงวดที่แล้วก็เป็นอย่างสี่นะครับ งวดที่แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ90นะครับ งวดที่แล้วก็เป็นแบบนี้งวดนี้เป็นอีกแล้วนะครับ990 606อยู่คันบักเบง99อ้าว กลับไปกลับมามีอยู่3กลับนะครับเนาะสำหรับแนวทางของแม่ครัวก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่ครัวจุดให้แล้วต่องวด จดไว้เลยนะครับผมจดไว้แคปไว้นะครับ เอาไว้ลุ้นด้วยกันวันที่1พฤศจิกายน 2567 ขอปูถูก3ตัวเถอะ ลูกหลานสิได้มีเงินมีทองสร้าง ปู่วิรูปักษ์ให้เสร็จ คัน บ่ได้ เงินล้านคือสิบ่แล้วง่าย นะครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลัง ขึ้นนะครับ เหลือ ก็ ลวดลายนี่น่าจะเดือนหน้าลวดลายน่าจะเริ่มเดือนหน้า นะครับ เดี๋ยวรอช่างอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะ เอาภาพสวยๆมาให้ FC ได้รับชมขอพรกับปู่นะครับผมยังไงก็ รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่อง นำมาแบ่งปันเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับแนวทางก็จะมี 606 909 แล้วก็ 9966 6090 มีแค่นี้นะครับผม FC ชอบชุดไหนก็จัดตัวที่จุดธูปได้เลยนะครับสำหรับแนวทาง ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ